สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์ลูกค้ากันค่ะ ไปเซอร์ไพรส์คุณพัชมนชูโต
ค่ะ
Happy Valentine's Day ค่ะ
Happy Valentine ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขนาดนี้เลย ค่ะ โอเค
ก็ Eazy Car ค่ะนำความรักจากคุณพานุมาส่งให้นะคะ
โอ้โห
มีคลิปน่ารักน่ารักมาฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
Happy Valentine's Day ค่ะ
ค่ะ โอเค
แล้วก็
คลิปให้ดูก่อน คุณพาดูนะคะ
คุณสาร
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ ก็สิบกว่าปีแล้วเนาะที่เราอยู่ด้วยกันมานะครับ ก็ผ่านทุกอย่างด้วยกันมาทั้งทุกข์ทั้งสุข แล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปนะ รักนะจ๊ะ
แล้วก็
อ้าวไม่หมดค่ะมีด้วย
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ แม่ปารักแม่มาก ๆ เลยนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะวาเลนไทน์เนาะก็สิบกว่าปีแล้วอยู่ด้วยกันก็ก็ยังรักแล้วก็เพิ่มความรักขึ้นทุกปีค่ะ อ๋อ ก็ Eazy Car เหรอคะ ก็ประทับใจค่ะ ตั้งแต่รถคันแรก ยันรถคันที่สองแล้วก็คิดว่าก็ไม่เปลี่ยนใจเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสแนะนำใครก็จะแนะนำค่ะ ค่ะ